Six Dimension ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ กองทัพญี่ปุ่นนะครับจะเล่นของหนัก ซื้อรถปืนใหญ่อัตราจรท้าย สิบเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรนะครับจำนวน เจ็ด คัน เดี๋ยวเล่าให้ฟังมีคำตอบครับ กระทรวงกลาโหมของญี่ปุ่นนะครับได้วางแผนที่จะซื้อรถปืนใหญ่อัตราจร Type สิบเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรจำนวน เจ็ด คันนะครับในช่วงปี สองพันยี่สิบ โดยอ้างอิงจากเอกสารงบประมาณนะครับ รัฐบาลญี่ปุ่นวางแผนที่จะใช้งบราวๆ สี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์นะครับในการซื้อปืนใหญ่รุ่นใหม่นี้ ปืนใหญ่อัตราจรขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตร ลำกล้องนะครับคือ ห้าสิบสอง คาลิเบอร์นะครับจะถูกผลิตโดยบริษัท Japan Steel Works ที่ร่วมมือกับ Mitsubishi Heavy Industry นะครับ โครงการนี้นะครับได้ถูกพัฒนาขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด แล้วนะครับ โดยปืนใหญ่อัตราจรล้อยางนะครับ Type สิบเก้า เป็นการบูรณาการปืนใหญ่วิถีโค้งพิสัยไกลกับรถยนต์บรรทุกทางยุทธวิธีนะครับ แปดคูณแปด คาดว่านะครับจะถูกนำมาทดแทนปืนใหญ่แบบลากจูงนะครับ เอฟ เอช เจ็ดสิบ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรนะครับที่ใช้งานมานานแล้ว โดยการปฏิบัติการของปืนใหญ่นี้นะครับใช้กำลังพล ห้า นายในการใช้งานนะครับ การกำหนดเป็น Type สิบเก้า นะครับหมายความว่าระบบปืนใหญ่อัตราจรล้อยางใหม่นะครับคาดว่าจะถูกส่งมอบเข้าประจำการในกองกำลังป้องกันตนเองทางบกของญี่ปุ่น ระหว่างปีงบประมาณ สองพันสิบเก้า กองกำลังป้องกันตนเองทางบกของญี่ปุ่นนะครับได้ร้องของบประมาณนะครับจากรัฐบาลญี่ปุ่นเพื่อจัดหาปืนใหญ่อัตราจร Type สิบเก้า โดยที่นะครับชุดแรกเนี่ย ห้าจุดหนึ่ง พันล้านเยนนะครับและก็ชุดที่สองก็คือ สี่จุดเจ็ด พันล้านเยนครับ เห็นเขามีปืนใหญ่ใหม่ๆแบบนี้เราก็รู้สึกอยากจะมีมั่งนะครับ มีความคิดเห็นกันยังไง คอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่าง พูดคุยกันได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาเลยครับ และก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe Like Share และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเวลาเราลงคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ทางช่อง ซิก ดี หรือ Six Dimension ยังมีคลิปดีๆอีกมากมายให้คุณได้รับชม รับฟังกันนะครับ ลองมองดูด้านข้างถ้าคุณดูจากเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ และลองเลื่อนลงดูด้านล่างถ้าคุณดูจากมือถือนะครับผม หรือจะกดที่หน้าจอที่มีไอคอนของเราโผล่ขึ้นมาตอนนี้เลยก็ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังกันครับ สวัสดีครับ